ใครเป็นใครวะ
ไม่ไงผมเป็นตัวผู้ชายที่มันใส่เสื้อเสื้องูเนี่ยไอ้แพ็คก็เป็นตัวใส่เสื้อฟ้า
เนี่ยกูจะโดนผีหลอกอะไรกันเนี่ยเอ้า
อ่า
ตอนนี้เราจะพาแม่ไก่ไปล่าผี
ไม่ว่า
อ่ะแม่เคยไปปล่อย
เออก็อยากเจอด่านคุกมากเลยอยากเล่นด่านคุกมากเลย
เราเธอตายแน่นอน
ตีนี้รับรองฮาเนกาทีฟ
อย่าได้ทิ้งขว้างฉันเป็นอันพอเข้าใจไหม
ตีนี้ไม่ทิ้งขว้างหรอกใครออกได้ออก
ไม่ได้แล้วนะ
เออใครออกได้ออก
เราจะทิ้ง
อืม
ทิ้งลงอ่าง ไม่ไง มายังมายังมายัง ใกล้ๆมายัง
คนละนี่เออคนละนี่โอเคโอเคมามามา
มาเควสว่า
กูมานานแล้วมันจะถามฉัน
โอเค
นางแพตตี้
quest มีถ่ายไทผี ปลาไม่เขียนใส่ผีโอ้โหเคสที่นี้กูอยากทำเลย แล้วก็จุดควันไล่ผีแล้วก็
ป้าไม่ต้องเขียนซี
ผ่าน motion sensor โอเคมีเครื่องเดียว
พี
ผีชื่ออะไรอ่ะ
นี่
เจ๊แม่มาอ่านนี่แม่
ใคร
ให้แม่อ่านด้วยแม่แม่แม่หลักสุดสูง เราหลักสุดต่ำ ชื่ออะไรโด
ไหนวะ
เนี่ยอะไรวะ
โดนัลด์ทรัมป์ไง
โดโน่เหรอ โดโน่ไงโดโน่โดโน่
ไอ้
อะไรวะ
สัตว์
อย่าบังดิ มาร์ค
โดโน่เขา
มา มาติน
มาตินมาตินมาติน
มาติน เออ มาติน
มาตี
โดโน่มาติน
เย้เก้
มาตินด้วยนะที่มี
อีมาเต็มดีถ้าเราเรียนจบสามเฮีย
มาซี มา
ซีซีด้วย
มึงดูในกล้องดิโอม
ทำไม โอ้ยสมองหัว
กูจะอ้วกแล้วเห็นมึง
โอเคโอเคโอเคเอาเดี๋ยวไปตรวจหาผีก่อนแล้วก็
โรยเกลือโรยเกลืออ่ะโรยเกลือ
กูกำลังคิดอยู่ใครจะปาไม้แขวนไอ้ไม้กางเขนใส่ใครใคร
ไม่แขวน
มึงต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
ไม่แขวน
ไม่แขวน
กูลิสเว้ย
เฮ้ยไหนๆก็เป็นไม้แขวนเสื้อแล้วกูหยิบเลยละกันดิ
เออกู กูลิสเป็นผู้เชี่ยวชาญเว้ย
เอาไม่เป็นกูด้วยวะ
เฮ้ยผี
กูหยิบเลย
เพราะมึงปาไม่เคยโดนผีไง
ผีมันยังไม่ออกมาหรอก
เหี้ย สรุปไปไง
ไม่แขวนเฉย
ไม่แขวนอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ออกไปยี่บ้าน
ไม่นะแม่จะปาไม้แขวนไม่ได้ แม่ขอโทษ
น่าจะบ้านเดิมใช่แล้วก็มันมีมีอยู่สามแมปอะให้เลือกอะมันเป็น farmhouse สองอันแล้วก็เป็น high school อันหนึ่งอะกูจำได้
ไม่น่าใช่บ้านเดิมนะ
บ้านใหม่บ้านใหม่บ้านใหม่
อ่าฮะ
อ่าบ้านใหม่ครับท่าน
หลอกประตูไปด้วย
เพราะว่าถ้าถ้าบ้านเดิมอ่ะมันจะเป็นอะไรนะมันจะมีกล่องไฟฟ้าอยู่ที่หนึ่งอ่ะ
มัน เออตัวไฟฟ้าอยู่
อันนั้นอันนี้บ้านใหม่บ้านใหม่
อยู่แล้วนะ
ไปนะ
เอาเกลือไปด้วย
โอเคครับพี่น้องบ้านใหม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยาเปิดมาเจออะไรบ้างเนี่ย
ให้กูทำบุญบ้านใหม่ให้พวกมึงไม่สัตว์
ไม่เอาไอ้เหี้ย
อ่าใช้ไอ้ที่วัดโควิดอ่ะ ที่วัดอุณหภูมิอ่ะ
ใช้ที่วัดโควิดเอาเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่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 ไอ้ spirit box มันมันมันแค่
ไอ้ที่วัด ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมตอนนี้
กูมาสองอัน
คุยกับผีอ่ะเอาไว้คุยกับผี
มันแค่นี้ เออก็นั่นแหละกูจะคุยกับมันไง
ไม่ไม่ไม่เอาตรวจหาห้องก่อนหาห้องก่อน
ห้องก่อนนะห้องก่อน
แล้วค่อยแล้วค่อยคุยแล้วค่อยคุยกับมัน
แต่กูรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ใต้ดินนะ
ใต้ดินไม่มีไกล
หรือเปล่าอ๋อไม่ไม่ใช่เหรออ๋อเออนั่นมันอีกบ้านนี่หว่า
บ้าแล้วครับท่านผู้ชม
เมาไอ้เหี้ยเมาน้ำแข็งไม่น่าเลย
เพียงเจนน้ำแข็งอยู่อีกแบบ
เออ
ใช่กูซื้อมาแล้ว
เรามาห้อง
กินมาเยอะเหลือเกิน
ห้อง
ออกนอกบ้านมาแล้วไม่มีอะไรเลยแย่จัง
ไหนไหนแป๊บนะแต่บ้าน
สองหรือเปล่าวะ
เออชั้นสองห้องนั้นหรือเปล่าเพื่อน <laughs> มึงจำห้องนั้นได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวขึ้นไปดูแป๊บนึงตะกี้ขึ้นไม่สุดไงตะกี้เผลอกดผิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้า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 
ไหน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 
อะไรวะคือเดินติดประตูอะ
เปล่าเปล่าเปล่ากูติดประตู <laughs> กูเดินติดประตูกูตกใจนึกว่าปิดประตูสิกู
อ้าวไอ้หมอนี่
ไอ้โอม
เอ๊ะห้องนี้ดิ
ทะลึงตกบ้าน
โอ้
ห้องนี้เปล่าวะ
ไหน
หายไปหมดเลย
ห้องไหนอะ
เอ่อ
เฮ้ยบ้านนี้มันสามชั้นปะ
ตะเอ๋
ทางนี้
วะ
ห้องนี้
ห้องน้ำมาเปล่าอยู่อยู่ห้องน้ำมาเปล่า
หลังบ้าน
เนี่ย
มีก็
เปิดน้ำไงวะเปิดเปิดเปิด
กดคลิกกดคลิก
ไม่อยู่ถ้า ถ้ามันอยู่มันก็จะนี่แล้ว
มีไหมไม่มีเนาะ
อะไร
ไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ไม่ต้องฝึก
กระจกแตกซะด้วย
อยู่ชั้นบนหรือเปล่า
ไม่ตกแตกเฮ้ยบ้านนี้มีสามชั้นบ้านนี้มีสามชั้น
ตอนนี้อยู่ชั้นสอง เฮ้ยมีชั้นสามด้วยเฮ้ยขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไม่
โอ้โห
come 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 with me come with me
คนนี้นี่อยากรู้อยากเห็นจริงๆนี่เราเป็นคนยังไงให้ผู้หญิงนำวะ
กูเป็นคนอย่างนี้แหละเกม
เอ้ย อย่า
สองสองเกมแล้วนะ
เอ๊ะ
เราจะเป็นปี
ตอนตอนกูอยู่สกูใช่ป่ะ
โอ้ยเสียงบันไดน่ากลัว
คือมันมันมีอยู่สี่คนอะให้กูแยกไปคนเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรไก่ไก่ไม่มีอะไรไก่อย่าตื่นเต้นไป
มีกล่องโซดา
อ๋อนี่ไง
<laughs> อยากรู้อยากเห็นไงอยากรู้อยากเห็นนะไม่ได้เหรอ
คนนี้เขาไม่กลัวอะไรเลยทำไมเราสามคนถึงกลัวขนาดนั้นวะแย่ละเราต้องใส่กระโปรงหรือเปล่าได้
ไก่อย่าตื่นเต้นไป เกมนี้ฉากมันมันแค่ประกอบฉาก
เที่ยห้องเยอะจังวะ
เออเยอะมากเลย
อ่ะพวกมึงอ่ะห้องเยอะจังวะฮะ
เอ๊ะห้องนี้เปิดไปยังวะ
ห้องไหนที่มันเปิดประตูไปแล้วก็คือมันไม่มีอะไรแล้วไง
เปิดเปิด
ไก่ไก่ล้างหน้าทุกครั้งเลยล้างหน้าทุกห้องเลย
น้ำนาถูน้ำนาถูก็ไปเลยเหี้ย
เฮ้ยห้องนี้มาดูกันยังวะ
ไหน
กู
เปิดไปให้หมด
อุ้ยห้องนี้ไง
แต่เอ๊ะ
นี่แหละห้องนี้แหละ
โอ้โห
นี่แหละมันต่ำกว่าเก้ามันแปดอะอยู่ในห้องนี่แหละ
เข้า
เออเออใช่เจ็ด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 หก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 หน้าประตูหกเจ็ดแปดสิบเจ็ดเออ
ข้างในข้างในข้างในห้องข้างในห้องข้างในห้อง
ตรงนั้นเลยอะใต้เตียงอะชี้ไปตรงเตียงเลยอย่าชี้ไปตรงเตียงเลย
มันชี้ไปตรงเตียงเหรอไม่ได้วัดอยู่ตรงที่เรายืนอยู่เหรอวะ
เฮ้ยแป๊บไปเอากล้องไป
<laughs>
ไปเอากล้องไป
เออเข้ามาต้องมา
นี่ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเตียงน่ะโอ้โหเย็นเย็นเย็นชุ่มฉ่ำ
อุ้ย ผีใต้เตียงนี่หว่า
ไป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 เอากล้องก่อนไหม
เฮ้ยตายแล้
เหี้ยนอนหลับผมตีตายวะ
ว เอ้ยลองคุยดีไหมลองคุยดีไหมไหนๆก็หาห้องเจอแล้วไหน
อุ้ยเย็นอ่ะ
ไม่เอาใส่ปีกล้องมาได้
เออคุยเลยคุยเลย
มี อี เอ็ม เอส ด้วยอ่ะมี อี เอ็ม เอส วัดด้วยตืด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 อ่ะ
กลับมาพี่
อ้าว
ใส่ว่ะ
เป็นฝรั่งเลย
แล้ว
แอมพอร์นี้
Where are you
แอมพอร์นี้
ไม่ตอบกู
เอาพี่มึงก็เข้ามาดิมึงมีกล้องถ่ายรูปกูไม่มีอ่ะกูมีนี่แค่ spirit box
Hello Where are you Hello
อีกหนึ่งนาทียังไม่ออกหรอก
มันชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้ว
อ่าไม่
อ่
เออ
ไม่เคยอะไรที่ไหน
าโดนัลมาติน
โดนัล
โดนันปะโดนันมาติน
เออ
Hello โดนัน Hello Where are you Give me a sign. Hello. ดักแซบเฮ้ย
แอดบอกมันแอดบอกรู้เรื่อง
ไม่ตอบกู
ไม่มีอ่ะไม่มี อี เอ็ม เอส อ่ะไปเอากล้องก่อนไหมไปเอากล้องก่อนไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออไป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 ยกกล้องมาไอ้เหี้ย
ไม่มีใครถือกล้องมาเลยเหรอ
อ๋อไอ้แพ้มันยกกล้องมาแล้วนี่
เออเอาว่ะน้องแพทน้องแพทตากล้องว่ะ
เออ แพตตี้แพตตี้เป็นตาโก้
โอ้ยจอจอ
ทำไม
อุ้ยอุ้ย
จอจอ
ใครโทรมาใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ
จอจอ จอตกใจตกใจ
มันหมดเวลาแล้วไม่ใช่เหรอมันเลยดัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไก่วิ่งคนแรกเลย
จอจอเขาโทรมาด้วยเหรอจอ
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ ห้องไหนวะใครโทรมา
ห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
ทำไม
ข้างล่างว่า
อะไร
ห้องนั้นหรือว่า
ห้องนั้น
อะไรหรือเปล่า
ข้างล่างห้องนั้นใช่ปะ
แบบ
โทรมาทำไมเนี่ย
ยังไม่ได้เอากล้องไปตั้งเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ไปรับโทรศัพท์หน่อยเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
เอ้ยไปเอาไหม
ไก่ไปรับดิไก่ก็ไปรับดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไม้แขวนเสื้อก่อน
อ๋อ
แหม
ไปเอาไม้แขวนเสื้อมาตีก่อนดิ
ต้องต้องปาอัดต้องปาดักหน้ามันนะ
แม่ แม่
เวลาผีเดินมาปาดักหน้ามันอย่าปาอัดใส่มัน
เฮ้ย
เพราะผีมันวาร์ป
ไอไอรีปาดัดอาเซมาเฮียตอนแรกอ่ะ
แม่งว้าตามเลยสัส
ปลาปลาไว้ตรงหน้าหรือปลาอัดใส่หน้า
พี่แพทเอา motion sensor ไปติดแล้วเหรอ
ปาดักหน้า
เอาแล้ว motion sensor อยู่กับใครอ่ะ
แบบผีมันค่อยๆเดินมาเราต้องปาดัก
เมื่อกี้นี่กูตกใจกูวิ่งหนีเลย
ข้างหน้าหน่อยอ่ะ เพราะว่าผีมันวาร์ป
อ๋อเราไม่มีกล้องขาตั้งกล้องนี่หว่ากล้องก็ไม่มีนี่หว่าลืมไปไม่ได้ซื้อมา
แม่จะไม่แขวนเสื้อตีมัน
กูไม่มีใครซื้อขาตั้งกล้องเลยเหรอ
โอ๊ยแป๊บนึงนะ
ไป
ขอขยับตัวแป๊บนึง
กูว่าสมองน้อยกว่าพวกมึงอีกเหี้ย
ไหน เนี่ยกูยังเป็นคนดีเจ็ดเจ็ดแปดเองเจ็ดแปด
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในห้องเลยอะ
มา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 เข้าไปใหม่
เออ ได้เอาสมุดลงเข้าไปให้มัน
ยังไม่ได้เอาไปเอาไปเลย
เอาไปเอาไป
เอาเดี๋ยวบัวไปเดี๋ยวบัวไป
ไก่ไก่ทิ้งไอ้เครื่องโควิดได้เลย
เนี่ย
เกลือเกลือ
กูทิ้งไปแล้วเครื่องโควิดอ่ะทิ้ง
ไม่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  อ๋อเครื่องเครื่องโควิดทิ้งแล้วใช่ไหมเอาสปิริตบอลไว้
ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
แค่มึงเอากล้องมาเดี๋ยวเข้าไปใหม่
หยิบหยิบอีกชิ้นหนึ่งไปอีกชิ้นหนึ่งอะไรอะไรที่ยังไม่ได้หยิบอ่ะ
น่าเขาหยิบไปแล้วไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
เกลือเกลือ
อ๋อไม้กางเขน
เรือไปเร็วเร็ว
เดี๋ยวก็บอกแล้วไงหยิบไม้แขวนเสื้อไปตีเฮีย
เอาเกลือไปด้วยเอาเกลือ
I will look you
ไปไปไป
อ่ะใครใครหยิบเกลือใครจะหยิบเกลือไป
เกลือเราเทไปรอบนึง
เอาไปยัง ไม่ตอบด้วยไอ้เฮีย
แซ
ไป
ยอด
ดบอยคือใครอ่ะ
เอาไปแล้วไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
โอ้ซาเวจจังไง
เกลือเกลือเราเทไปรอบนึงแล้ว
ดีวะ
แซดบอยตะเต้ยไงสวัสดีตะเต้ย
อืม
อ๋อปาเต้
สวัสดีจ้า
เอออาจารย์อาจารย์
มา
ใครมันปิดประตูอัดหน้าได้ตีเลยเฮีย
อาจารย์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 ไอ้เหี้ยกูเดินขึ้นไปคนเดียวใจเย็น
ไอ
อ่ะ
ไอแพทไอแพทไอแพทมันชอบปิด
ขอเข้าไปดูหน่อยดิ
เอามาดูใจมาดู
ฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ยอดอ่ะ
เกิดแล้ว
มาดูสิมาดูสิ
เอ้ยเดี๋ยวมันทิ้งกูเดี๋ยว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 บึ้งเดี๋ยวบึ้ง
ไก่ไลฟ์อยู่
ไม่ไม่ได้ทิ้งไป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 ใครขึ้นไปเอาขึ้นไปหมดแล้วเหรอ เอาขึ้นไปหมดแล้วอ๋อ
ตื้อตื้อตื้อ
<laughs> Hello เดนัน
สองสาม เนี่ย วางไปละ
เข้าไปดีมึงจะออกมาทำไมล่ะ
Hello
มึงจะทิ้งผู้หญิงไว้คนเดียวได้ยังไงใช่ไหม
Where are you? Show me, show me now now.
มึงอย่าโดดมาอย่างนี้ได้ไหม
Where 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 are you?
ไหนดู
ฮัลโหล ใส่ว่ะ
กูยังไม่ได้ไปล่อง
สวัสดี Give me a sign.
เรือเลย
Hey.
ทุกครั้งที่เล่นไฟ ความ
ใครเปิด ไฟใครเปิดปิดไฟใครเปิดปิดไฟตะกี้
Donald, give me a sign.
ไม่ไม่แพ็คเล่นเนี่ย
ไอ้แพทเดี๋ยวกูตีเลยสัตว์
สวัสดีนะ
Hey Donald,
เบล
give me a sign. Hello. ไม่ไม่ตอบกูเลย
อุ้ย น่ากลัวจังไม่ดูแล้วบ๊ายบาย
ห้องนี้จริงไหมเนี่ย ไม่ใช่อยู่ข้างบนเหรอ
เบลมาเล่นด้วยกันไหม
ไม่เอาอะ
ฮัลโหล
ข้างบนเหรอไม่ไม่ไม่ห้องนี้แหละ
โดโด where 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 do you live? มึงทำอะไรอยู่
ฮะ
อยู่ที่ไหน Where where where
ก็อยู่
Hello hello Show me, show me with me เล่นกับกูหน่อย เล่นกับกูหน่อย
คนไม่เขาเดือดจังวะ
คนเหี้ยเลยแอดแอดเซอร์เลย
กล้องนั่งเอ๊ะไม่ใช่จริง เนี่ย
ไม่ถ้าเรายืนเรายืนบาเซเซอร์ กันเองเข้าใจ
No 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 play with me, play with me.
ไหมตอนเนี้ย
มาเซอร์เลย
No no play with me. Come come come. ไม่เล่นกับกูเลย
อุ้ยอุ้ยมา
อุ้ยอุ้ยหัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ใจเต้นใจเต้น
เหรอ
แต่ติดเหี้ยแล้วติดผีเหี้ย
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใครใครมันจะเล่นกับกูจะเล่นกับกูแล้วเหรอมึงอะ
อ๋อติดเป็นตัวเลยไอ้เหี้ยติดเป็นตัวเลยไอ้แพ็คเห็นเป็นตัวอยู่หัวเตียงอ่ะ
ชวนเล่นแล้วเล่นด้วยเลยนะ จริงเหรอ
เออไอ้เหี้ยไอ้แพ็คมันถ่ายรูปทันอ่ะ
กดกด กดเจกดเจ กดเจถ่ายรูปทันปะ
ถ่ายรูปทันไอ้แพ็คมันถ่ายเป็นตัวเลย
กดเจกดเจดิกดเจกดเจขึ้นมา
ก็มันเดินไปหาเจ้เลย
มันกำลังเดินไปหัวเจ้เลย
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆมันจะมีรูปอยู่อะ
ไหนวะ
ไปดูข้างนอกไหมไปดูอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยนะ
ข้างในเนี่ย
ที่เออ แต่ว่ามันจะเห็นไม่เหมือนกันอะ
กูไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวเอากล้องมาเดี๋ยวไปดูกล้องไอ้แพ็คไอ้แพ็คมันมีกล้องอยู่
เดี๋ยวไป
อ้าวกูกูกูบอกว่า โอ้โห play with me come come นี่ โอ้โหโหไปเลยนะ แย่จัง ชวนเล่นนี่ชวนเล่นหน่อยไม่ได้เลย ว่า
เขาเขาเขากำลังเป็นแบบ
อยากเล่นด้วยไง
คนที่ไม่เจอบ่อยพวกเราไงพวกเรานี่แบบสามตาติดเลยไงสามตาติดแล้วครับพี่น้อง
อ๋ออยากเล่นด้วย
ติดตาเลยทีเดียว
ปกติคนเล่นเยอะเขาต้องเขาไม่กลัวไหมเขาไปพวกกูยิ่งเล่นยิ่งกลัววะ
อ่าแต่ใครจะดูนะแต่ใครแต่ใครจะดู
อ่ะย้อนโยนไปด้านบน
ทำไมพวกมึงปล่อยให้กู play with me อยู่คนเดียวอ่ะ ไม่เล่นกับกูเลยเหรอ
พวกกูหลาบแล้วแกประเด็นอ่ะ พวกกูหลาบแล้วแก
ดูดิ ในกล้องอะในกล้องอะ
เนี่ยสมองกูดูชวนเล่นกูค่าสมองกูต่ำเลย
อุ้ย อุ้ย
นี่ไง
เห็นไหม อ๋อกล้องไม่เห็นไม่เหมือนกัน
ไหนไหนไหน
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแต่กูเห็นในกล้องมึงละเห็นในจอมึงแล้วว่ามันอันนี้มากเลยไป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 ต่อ
เซียริสโอกีชี
ตัวเบลเลอร์
ไหนไหนไหนเห็นในจอชัดปะชัดปะ
มันไม่ต่อเอ้ยมัน มันเดินผ่าน motion sensor แล้วชัดชัดไอแพดถ่ายโคตรชัดเลยมันกำลังเดินไปหาเจ๊ แล้วก็เดี๋ยวจุดธูปไล่ผีอะไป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 ซื้อมาสองอันไปคนละอันคนละอัน
แต่กูยังไม่ได้ปาไม้ไม้กางเขนใส่มันเลยนะ
ก็มันอยู่หลังเจ๊เมื่อกี้
ใครจะไปเห็น
เหรอ
ใครจะหยุดเอ้ยใครจะจุด
เออ ก็ก็ไปสองอันไงแล้วก็จุดคนนึง
มากูถือกับ
เป็นไงล่ะชวนเล่นชวนเล่นด้วยปุ๊บแหมเตอเดินตามหลังเลยเราเนี่ยไม่ดีเลยนะ
พยายามรู้กัน
เอออ้าวหาย
อะไร
เผลอปาไม้กางเขนตก
อ่ะ
นี่นี่เจอแล้ว
ไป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 
<laughs> มือไม้อ่อนเหรอ
ไม่ไว้อ่อนไม่ไม่คือลองกดปลาเลยว่ามันจะปลาไกลแค่ไหนสรุปไอ้เหี้ยตกตรงหน้า
ก็ไม่ ไม่มันต้องปลาดักไว้ก่อนไม่ใช่เหรอเจ๊ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มึงปลาเหมือนไอ้ลิศเดี๋ยวก็โดนหักคออีก
แล้วปลายังไงว่าปลาดักเนี่ยกดค้างเหรอ
ไม่ไม่ปลาไว้ก่อน
ไม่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 ก็กดซีนั่นแหละ
จุดไฟก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหน้าห้องก่อนไป ไอ้เชี่ยแล้วมันไปปักบันไดเนี่ยไอ้เชี่ยกูกูละกลัวเหลือเกิน
กูขี้เกียจ play with me แล้วว่ะคุยแทนกูได้ปะ
คุยเลยคุยเลยเพราะผมแม่งลามกันละ
จุดเลยจุดเลย
มึงอย่าเพิ่งจุดไอ้สัตว์อย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปไปก่อน
จุดเลยไหม
ทำไมให้กูอ่ะได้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  Hello Don't know where where are you
ไปเลยไอ้ลิ้นเลยมันไอ้ลิ้นเลย
Play with me
กลัวกลัว
ไอ้ลิ้นเลยบี
แชร์
Come come play with me play with me
ใช่ใช่
Play the game play the game
เกมอะไร
เอาโชว์นะโมตัสสะ
Don't know Hello hello
เอามันเหยียบเกลือไอ้แพ้
นี่กูถือไม่แขวนไม่แขวนเสื้ออยู่เนี่ยไม่เล่นกับกูเลย
คนนี้เขาดูจริงเหรอ
ไปไหนแล้ววะ
อ่า motion sensor กูดังด้วยละประเด็นอ่ะ ปาไว้ตรงไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อี เอ็ม เอส เท่าไหร่อ่ะ
โยนใส่หน้าแม่งเลยไปแล้วไป
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ใส่เสื้อใส่กันทำไม
<laughs> ไอ้เหี้ยถอยก็เป็นเพียง
แพทใจเย็นๆนะหนู
ทุกคนเจอ
เฮ้ยมึงเข้ามาดิ
หนูแพทหนูแพท
อีเมฟมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ เอาดับละ
ไหนตรงตรงหน้าต่างอะเหรอ
ไม่ไม่ตรงตรงด้านล่างตรงพื้นอ่ะมันน่ายืนอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ย don't know don't know show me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 
โชนโชมีอยู่มันนี่อ่ะอยู่นอก
นั่นไงโชว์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 
ไม่เท่าไหร่อีเมฟเท่าไหร่จี
เฮ้ย where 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 you where you show me show me
ไม่ไม่ได้
You show me?
ไก่ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เอาไว้เปล่า
Show me?
ไอ้ spirit box อะไม่ได้ถือไว้
เนี่ยนะ นี่ ต้องถือไว้ด้วยเหรอ
เออ
เออ
ใช่ต้องถือไว้แล้วก็
โอ้จ้าอา
เออเออจะ
เปิด
จ้าอาจ้าแห่ใส่หน้ากูเลย
เฮ้ย โอเค
show me จริงๆด้วย
อาจ้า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 กูถอยแป๊บไอ้สัตว์แม่งแหวหน้าเจ๊เลยไอ้โชบีโชบี
show me จริงๆ เออ show me จริงๆ
ไอ้ชิบหาย
เออ show me โชว์จริงๆ
หนึ่งมันตื่นได้ไหม
โชว์จริงๆไม่ติงนาง
เข้าไปต่อไหม อาจ้าอาจ้าอาจ้าปิดให้กูด้วยใจเย็น
ไอ้เชี่ย เปิดดิเปิดเปิดไม่ออก
เฮ้ย
เปิด
เสียงมาจากไหนวะเฮ้ยมัน มันเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ใกล้ๆเลยอะทำไมแถวๆนี้มันคุยได้วะเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเนาะ
ไอคนนั้นก็ไปนู่นแล้วล่ะ
ฮัลโหล ไม่ไม่ไม่แถวนี
ไม่สัญญาณมัน้ดี
แถวนี้มัน
สัญญาณมันดี
เหมือนเหมือนคุยได้อะโดโน่ ฮัลโหล
มันมัน เป็นแค่แบบสัญญาณ
where where where
หรือเขาไม่ตกใจเหมือนพวกเราเลยเหรอวะหรือเขาไม่เห็นมันเราวะ
มันดี
ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาเป็นตัวเลย
เออกูกูเห็นไปแวบเดียวอะกูเห็นแวบเดียวว่าเหมือนมีคนอยู่หน้ากูอะแค่นั้นแหละ
แต่แต่กูเห็นเป็นตัวเลยไอ้เหี้ย
มีใคร เอายูวีมาส่องแล้วมั่ง มีใครเอา ยู วี มาส่องแล้ว
จิตใจพวกกูไม่อยู่กันเนี้ยตัวละ
จะ แล้วแล้วไงต่อตอนนี้เราเหลืออะไรอะ
เหลือให้มันเดินติดไม้กางเขนไงแล้วก็ อะไรอันวะ
เมื่อกี้ไม่ติดไม้เขตหรือเปล่ามาเลยมาครั้งเดียว
ไอ้เข็นกูอะกูทิ้งไว้ในห้องอะ มีใครเอามาอีกไหมอะ
ไม่ได้เอามาแล้วไปเก็บมันดิ
ไปเก็บไว้ดิ
เออเก็บมาดิ
ไม่ใครเก็บเลยวะ
เก็บไปดิ
ไม่กูรู้ว่าตอนนี้มันอยู่หน้าประตูนี่แหละไอ้ที่เจ๊บอก
อุ้ยสัญญาณดีอุ้ยอุ้ยสัญญาณดี
show me show me อ่ะแล้วกูกับไอ้แพ้แม่งกำลังเดินแบบซึ่ง
ใช่ใช่มันสัญญาณดีมากเลย
เอ้
แอะ
ย
อย่างนี้กูแบบไอ้เหี้ย
มันเหยียบเกลือแล้ว
อุ้ยสัญญาณดีสัสๆเลย
เอ้ยเหี้ยแล้วไม่ดูดีกว่า
อ่าโดโน เหรอ
อันนี้เงาคนหรือเงาผีเนี่ย
ไม่กูเป็นตัวเลยอ่ะกูเป็นตัวเลยเป็นไปเก่าเลยแหละ
Hey โดโน where are you
ไปไปเลยลุยไปเลยเพื่อน
ไปไปด้วยกัน
ไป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 เข้าไป
อาจารย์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 
มาแล้วเขามาแล้วเขาโผล่มาแล้ว
อาจารย์ อาจารย์ แต่ขากูก็ออกครับท่านผู้ ชม
ไม่ถือท่อแป๊บมันถือท่อแป๊บ
where are you ปุ๊บเขาโผล่มาเลย เออไปไล่เฮียถือท่อแป๊บอย่างเงี้ยไม่เล่นด้วยละ
ไปเร็ว ไอ้เหี้ย
เนี่ย ถือท่อแป๊บมาขนาดนี้อู้ดุจังเลย
ดูชิบหาย
วิ่งได้แล้ว
ช
ไอ้เหี้ย
แหมชวนเล่นชวนเล่น
แปลกใจว่ะผู้หญิง
ลืม
หน่อยถือท่อแป๊บ
ไม่กรี๊ดแต่ผู้ชายกรี๊ดไอ้เหี้ย
ของแรงกันเราอะ
เล่นแรงถือท่อแป๊บเอ้ยท่อแป๊บยังถือว่าเบาบางตัวแม่งถือขวานนะ
ของแรง เออ แหมใจดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
ขอดูรูป รูปอยู่ ไหนรูป
กูกูถ่ายอะไรกูเนี่ยกูถ่ายอะไรกูเนี่ย
อุ้ย อุ้ยคาสมอง
ไหน
นี่ไงเหี้ยเป็นตัวเลยแต่เป็นตัวเลยเหี้ย
ไหน จริง
คอมกูร้องเลยเห็นไหมอุ้ย
มีอะไรบ้างวะแป๊บนึงกูไปหาคุยก่อน
ไหนวะ กูไม่เห็น
ไม่ไม่เจ๊
อุ้ยอุ้ย
เลย
มัน
หิ่งห้อยเห็นหิ่งห้อยด้วย
อ๋อมี ghost orb มี ghost orb มี
เห็น หิ่งห้อยด้วยอะ
ghost orb
หิ่งห้อยนะ
มี ghost orb โอ้ยเหี้ยเขาไม่กลัวเหรอทำไมเรากลัวจังวะเหี้ย
นะ กูสั่นกลัวไปหมดแล้วเนี่ย
สั่นมือกูสั่น
นั่นน่ะดิทำไมทำไมไก่ไม่กลัวเลยอ่ะ
สั่นกลัว
เฮ้ยเหลือ fingerprint นี่หว่าเราไม่ได้ดู fingerprint นี่
อุ้ยนี่ไงเห็นเป็นตัวแล้วเนี่ยเห็นเป็นตัวแล้ว
เป็นตัว
เราไปส่อง
หีเป็นตัวเลยอันเนี้ย
ไก่ยังไม่เห็นเป็นตัวอีกเหรอ
แม่แม่ ไม่ไก่ไม่ไก่
ก็นี่ไงนี่ไงนี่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 
ไม่ไก่ไม่ไก่
ไอ้ตะกี้เห็นละตะกี้เห็นถือท่อแป๊บฮะ
ไม่ไก่ไม่ไก่ มันตอบ spirit box ไหมมันตอบ
อะไรอะไร
spirit box ไหมหรือไม่ตอบ
ไม่ตอบเลยไม่ตอบเลย
ไม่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 ตอบกูเลยไม่ตอบเลยไม่ตอบเลย
งั้นเดี๋ยวไปส่อง fingerprint แล้วกันมีเนี่ยไฟฉาย ยู วี เนี่ยไปส่อง fingerprint ในห้องอะ
มึงเอาสมุดไปไปวางยัง
ยังไม่ได้เอาไปวางโอ้แล้วสมองกูอย่างน้อยเลยกูว่ามันน่าจะฆ่ากูแหละเมื่อกี้
เอ้ยมีคนเอาไปวางแล้วนะ มีคนเอาไปวางแล้วนะที่เตียงอ่ะ
เออมี ใช่ใช่ใช่มีคนไปวางที่เตียงแต่ว่าคือเข้าไปอ่านไม่ทันไงก็พอกูถามว่า where are you แล้วพวกมึงก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียโพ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 นั่นน่ะ
นี่ไงไม้กางเขนอีกอันหนึ่ง กูกูเจอแล้วไม้กางเขน
กูเข้าไปอ่านไม่ทัน
แต่ไม่รู้ว่ามันเขียนยัง
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ละไอ้ ยาย
นี่แต่เราสามคนไม่เห็นเป็นตัวมันหลายทีนะจำทีนะ
เฮ้ยมีหิ่งห้อยด้วย
เออกูถ่ายติดเนี่ยไอ้เหี้ยยืนเป็นตรงเลยอะเนี่ย
เออกูไม่ถ่ายไม่ติดไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้วกูเห็นรอบเดียวอ่ะรอบสุดท้ายมันตะกี้ที่แบบถามว่า where are you ปุ๊บแล้วนางก็โผล่มาตึ้ง
เป็นท่อแป๊บอะ
เออพ่อหนุ่ม
ไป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 
พ่อหนุ่มยืนนิ่งเชียวแล้วพ่อหนุ่มเหมือนจะเดินมาตีหัวกูยังไงก็ไม่รู้
ไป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  มันจะฆ่าผมมั้งเพราะตอนนั้นสมองกูได้เหลือสักสามสิบนี่แหละ
แต่เราด้วยดิ
เออมันมันน่าจะฆ่ามันน่าจะฆ่าโอมแหละแต่ว่ามันแค่มาทักทายกู มันแบบจะเล่นใช่ปะจะเล่นใช่ไหมล่ะ
มามามาขึ้นไปเปิดไฟด้วยกัน
เล่นเลยสิ
ไม่ไปไม่ไป
เออ
เราก็ด้วย
กูจะไม่กูจะไม่ฮัลโหลแล้วกันนะ
เราต้องไปเปิด
ไม่อย่างนั้นไม่งั้นโดโน่จะต้องทักตอบกูแน่
ต้องถามอ่ะต้องถามต้องถาม อุ้ยเดี๋ยวกูเปิดไกลให้ว่าต้องถามอะไรมั่ง
How how old how old What do you like ชอบกินอะไร What do you eat What would you like เลยถามเลย What would you like
คนนี้เขาดูจริงๆเลย
อุ้ย อี เอม เอส เท่าไหร่ อี เอม เอส เท่าไหร่อ่ะเสียง อี เอม เอส นี่
มึงไปไหนกันอ่ะ
ไม่
ไม่ไฟไม่ได้ดับ
เอาก็ขึ้นไปเปิดไฟไม่ใช่เหรอ
ไฟไม่ได้ดับนี่
โยโย่โยโย่
ไฟแรกกู
น้องปิดไฟเหรอ
ไฟไม่ดับไฟไม่ดับใช่ปะ
อ้าว
How are you? Where are you?
ไม่ดับ
เราไป
Open the door.
ไฟไม่ได้ดับ
Make a noise.
อ๋อดับเหรอ
ไม่กันน้อยโอเค
Turn on off the light. Hello. Give me a sign.
Hey don't know Hey don't know Make a noise Hello
เอ้ยมึงอยู่
Hello don't know
เห็นไหม
Where where where
ไอ้นั่นก็แวจังเลยเรานี่กลัวชิบหายเลยเนี่ย
ก็อยากเห็นไงว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้โหไม่เห็นอีกเหรอ
ยังไม่เห็นเลยผมไม่ไหวแล้วนะ
แต่เขาใกล้กูมากเลยนะเนี่ยรู้สึกสัญญาณดีเขาคุยกับกูหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล
ไม่เหลืออะไรเลย
มีมีวิ่งออกมานอกห้องแล้ว
เอ อ
แต่กูปา แต่หน้ามัน
Where are you Make a noise
น่าสมุดใครไปปาไม่หมดนั้นว่าไอ้เหี้ยกูอยากรู้มากเลย
ไม่ไม่ใช่ปลาบนนั้นปลาฝั่งนู้นเลยแหละไอ้เหี้ย
มึงก็ปาไก่จังวะ
ใครมันปาวะ
ฝั่ง
เอออยาก
นู่น
อุ้ยมีคำพูดเยอะมาก
ต่อยไอ้เหี้ยมึงจะไปปาไปไกลวะ
แรกๆกูปาไว้บนเตียงนะแล้วกู
Are you a girl หรือ Are you a boy อะไรเงี้ย Are you female?
อ่า
Are you male?
Are you male or female
ไง fingerprint เนี่ยเนี่ย fingerprint มีรอยมือถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เออ มี fingerprint เหลืออะไร
ใครถ่าย
Can we help?
เฮ้ย don't know come come with me come with me มานี่มานี่มานี่
เราคนที่ไปเก็บด้วย จะได้ยิน คนนี้เขาเขาดูจังมากพวกกูไปแล้วคนไม่ไม่เอาเลยนะ
<laughs> ก็นี่ไงมันเดินมามันจะได้เหยียบไม้กางเขนไง
มันมีย่อยเราล้านสี่
เฮ้ย don't know where are you Give me a sign.
เรา
Hey.
ไม่มาสูตรมันบังกูวะ
เราเราวัดใจไหมคือเข้าไปดูสมุดแล้วออกมาไหม
เอาทุกคนเอาทุกคนไปหนึ่งเอาสองสาม
สองสามไป
เอาเดี๋ยว
ไปดิ
สมุดอยู่ไหนอ่ะ
สมุดอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ของเตียงอ่ะ
เขียน
โอ้โห
ไม่วางไว้ไกลจังวะ
อยู่ไหนวะ
ฝั่งไหน
ไม่ต้องนู้นเอ้ยต้องมึงต้องเลาะขาขอบเตียงไปอ่ะ
ใครเอาไปวางไว้ตรงนั้นวะที่มีเยอะแยะ
มันปัดสมุดทิ้งเหรอเนี่ย ไม่ไม่ตอนแรกมันวางไว้บนเตียงแต่ว่ามันปัดสมุดทิ้งมั้ง
ไม่มากันเหรอ
อืม
เดินไปดิเดินไปดิเดินไป
ก็ไปดีโอ้กลัวเหี้ยอะไรกันวะอ่ะมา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 ไม่เขียน
ไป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  ไม่เขียนมันปัดสมุดทิ้งไง
เสียงวิทยุอ่ะ มันเมคมันเมคกันน้อยว่ะ มันเมคกันน้อยว่ะ
ไปแล้ว
วิทยุเปิดเหี้ย
ใช่หนู
ไม่เขียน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 
ชายชะกันกลายเป็นเตี๋ยวก็วันนี้แหละ
เอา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 ขึ้นมาตั้งใหม่ต้องเอาขึ้นมาตั้งใหม่นะให้มันเขียน
โอ้โหไอ้เหี้ยมันจะปั่น
ไอ้
โอ้
ลงมา
มันมันเป็นการดับเบามันเป็นการวาง
เออไปเจไปต่อเข้าไปวาง
มันเหมือนการปาต้องวางแบบกดกด F อะกด F วางอะ
อะไรคือยังไงจะให้กูไปเอาเหรอสมุดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าเปล่าหรือว่าพอแล้ว
เอ้ากล้องลั่นมาโถเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวไปเอากล้องใหม่มาก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวจะจะ ไอ้เหี้ยไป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 เร็วไปเร็วขวานพวกอ่อนแล้ว
ไปไหนไปไหน
ไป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 
ไป
ขอโทษจิตหลอนไปหมดแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะ
โอ้สีตาไม่หลอนได้ไง
เอ้ยอันตรายแล้วเกมนี้
ไม่รอบนี้โดนัลใจดีกับกูไงโดนัลไม่ตีไม่อะไรกับกูเลย <laughs> ไม่ตอบไม่คุยไม่โอเอเลยเลย
ตามมาลิสลิสเอ้าผี
อ่ะถ่ายเล่นอีกแล้ว
ใจจริงอยู่เนี่ย
จะบอกว่ากูไม่กลัวก็ไม่เชิงนะกูกำลังอ่าสยบสยบทุกการเคลื่อนไหว
ไปปิดไปปิดวิทยุก่อนก็ได้มั้งมันปิดได้นะ
เข้าไปหมดเลยไปละ
ไปเลยลุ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 ย
เพราะกูไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงวิทยุหรือเสียงโดนัลแต่กูว่าไม่น่าใช่เสียงโดนัลมันน่าจะเสียงดังกว่านี้ถ้าโดนัลคุยกับกู
มันจะแห่ใส่อะดิมันจะ
เออไม่ไม่ไม่มีแห่ไม่มีแห่เลยไม่มีเลย
มันเนี่ย กูไม่รู้แต่กูรู้แน่แต่กูไปหลายดีแล้ว
ลุยดิลุยคนลุยเลย
แล้วตอนนี้เรารออะไรอยู่
เราอะไรที่เฟิร์ส
รอคนรอคนกล้าเข้าไป
ไม่เอ้ยฮัลโหล
ไอ้นี่ก็ฮัลโหลจังเลย
โดนัลโดนัลแตะแตะแตะเร็วโดนัลแตะไม้กางเขนเร็ว
นั่นไงนั่นไงออกมาแล้วแม่ออกมาแล้วถอยก่อนถอยก่อน
โอ้โห
อุ้ยมันถือขวานมันไม่ได้ถือป้อแป๊บมันถือ
ถอยถอยถอย
กูกูเห็นมันขวานตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไม่เห็นอีกเหรอ
ขวาน
โอ้โหเงาเบลเลอร์บัตเทอร์เลยโดนัล
มันไม่ใช่โตแปะ
ดุจังเลยไหนบอกว่าเล่นกับกูไง
ชัดเจนหลีอ่ะมันฮัลโหลเบอร์แม่ไง
อีกลูกอีกลูก
อืม
มึงไม่พออีกเหรอมึงเป็นปาปารัสซี่ถ่ายเยอะจังวะ
อีกสู้กูแน่
หนูพอได้แล้ว
กลับเถอะไป
แล้วตกลงพวกมึงจะยังไงจะให้กูเดินเข้าไปอีกรอบไหม
ไม่ไม่ไม่
แปลสมุดแปลสมุด
น่าน่าเป็นอะไปเอาสมุดดิมึงมึงทรมานแม่จังวะ
แปลสมุดแล้วแม่
แต่ว่ามันตอบ spirit box นะแต่มันอาจจะตอบโดยการแสดงก็ได้ไม่แน่ใจว่ะ
นะ
แปลสมุดแปลสมุด
โอ้หลายศัพท์เลย
เจอเจอลูก
ได้หลายหลายหลายคำเลย
มึงดูมึงดูกล้องกูดิไอ้สามหน่อเนี่ยมันก็ยุกกระยิบกระยุกกระยิบกันอยู่หน้าประตูเนี่ย
อย่าว่าแต่มันเลยตอน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตอนกูเล่นใช่ปะคือถ้ามันมีเพื่อนเข้าไปสักคนหนึ่ง
มาจ้าไอ้เหี้ยกูปิดไฟแล้ว
เฮ้ยมันปิด
No no no
ใครอยู่ข้างใน
no no
ใครอยู่ข้างในอ่ะ
เหี้ยกูอยู่คนเดียว ปล่อยกูก่อน มาเปิดประตูให้กูก่อนไอ้สัตว์เราอยู่ตรงนั้นไม่เห็นมั้ย
เปิดแล้วกูเปิดแล้วถอยมาดิถอยมาดิ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ถอยมาดิถอยมาดิ
ปล่อยกูไปกูไม่อยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมามันออกมามันออกมา
ไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยไฟกระพริบ ไปแล้วกูไปแล้ว
กูจุกูจุกูโดโนจะเล่นกับกูแล้วโดโนมันจะเล่นกับกูแล้วมันจะ play with me แล้วมันล็อก
ไปก็ได้ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันล็อกมันล็อกมันล็อกปิดไฟปิดไฟ
ด้วย มันล็อกด้วย
ไอ้ปิดไฟปิดไฟอยู่นิ่งๆ
ปิดไฟเงียบๆปิดไฟเงียบๆปิดไฟปิดไฟ
ไปแล้ว ปิดไฟไอ้ลินปิดไฟ ปิดไฟดิวะ
ปิดแล้วหรือเปล่า
ไฟกระพริบอยู่เดี๋ยวกันแป๊บนึง
ใคร
ปิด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 
ใครปิดปิดหรือยังวะ
อุ้ยใครตายอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ใจไฟกระพริบไฟกระพริบละ เอานะเปิดไฟพร้อมกันนะเพื่อนๆ
ไป ไปไปนะหนึ่งสองสามไป
เปิดตัว
เปิดประตูยังอ่ะ
เปิดประตูดิเปิดประตูสิ
เปิดเร็วเปิดเร็วเปิดประตู เปิดประตูไง
เปิดดิ
ประตูไอ้สัตว์เปิดดิเฮ้ย
แกจะเปิดทำไม
เดียวดิคนเดียวคนเดียว
มันเปิดประตูไม่ได้นะมึงเปิดประตูผิดได้วะเนี่ย มันต้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออไอ้เหี้ยเขาเดินออกมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
นี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งก็ผลักออกเองเดี๋ยวกูไม่ดึงออก ไปกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย กูพอแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
กลับดีกว่า
โอ้
เฮ้ยนี่ไงมันเดินติดไม้กางเขนจริงๆด้วย
โอ้
บอกแล้วหน้าประตูไว้ใจกูได้
กูดูข้าม
ใครมันอยู่
สรุปมันเป็นผีอะไรเนี่ยได้คำตอบกันหรือยังเนี่ย
หน้าบ้าน ไอ้เหี้ย
Poltergeist ป่ะ มันตอบ spirit box ป่ะวะมันไม่มี
ไม่ตอบมันไม่ตอบ
มันไม่มี อี เอ็ม เอส อ่ะ
ไม่มีไม่มีน่าก็จะเป็นนั่นแหละโปรตุไกส์ป่ะ
ตอน ตอนมันจะมี
เราเดาเป็น
เออ Poltergeist เดี๋ยว
มี Ghost Orb ใช่ไหม
ใช่มี ghost orb มี fingerprint
Finger Fingerprint
Spirit box มันอาจจะไม่ตอบที่แบบ
เออแต่เราไม่ได้วัดอันนี้นี่
ว่าอะไร
ไอ อี เอ็ม เอฟ
วัดแล้วมันไม่ถึงห้า
เราได้วัด
ไม่ไม่ถึงห้า
ไม่ถึงเหรอ
อืม
เข้าแล้วมั้งวะเนี่ย
อ่า
กูตอบเนี่ย โอ้ยกูกูกรีดกูกู
อืมเข้าแล้ว
มึงตอบอะไร
ตอบอะไร
อ่า
ตกลงตอบ Poltergeist เหรอ
ghost orb เอ่อ ghost orb freezing poltergeist เอ้ย
Ghost Orb Fingerprint
เออ fingerprint แล้วก็ spirit box
แม่เราดูอะไร
สปิริตเหรอ
เหี้ยแล้วแม่งวิ่งออกห้องเลยนะประเด็นอ่ะถ้ากูไม่ปาไว้หน้าห้องนะมึง
Spirit Box
มึงดูรูปนี้ดิ ชัด
โดโน่เหมือนโกรธกูแล้วว่าคุยกับมันบ่อยอะรำคาญว่าเหี้ย
สรุปสรุปสรุปเป็นอะไรนะสรุปเป็นอะไรนะ
Poltergeist Poltergeist
สรุปไก
อันนี้นี่เอามามาดูดูรูปคือมองหน้าแม่แล้ว
ก็คือมี Ghost Orb
เออ
Fingerprint Spirit Box
Spirit Box เออ
Poltergeist
เออ
เออโอเค
ไปนะ
ไปเหี้ยได้แล้ว
กลับเถอะไอ้เหี้ยกูขอให้กูไปด้วยบอสไปนะ พวกกูสามคนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอยากจะ
วันนี้เจอแต่ผีไอ้เหี้ย
ไม่ได้เราใช้ส่งต่อแล้ว
เป็นไงล่ะจะเอากูจะเอากูมา
ไอ้เหี้ยหนีกันมาสามคนนี้
จะเอากูไหมผีหลอกไอ้เหี้ยผีหลอกมึงแทน
เจอ เลย
เออ Poltergeist ด้วย
เออ
มันเหนื่อยเหลือเกินสามคนนี้
เออสงบดี
ไม่ไหวแล้ว